สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ของครูลักษณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูลักษณ์มีกิจกรรมการเป่าสีมาพาเด็กๆทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูลักษณ์ขอแนะนำอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมก่อนค่ะ อันดับแรกเป็นกระดาษที่ครูลักษณ์วาดรูปเสร็จแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาเติมแต่งสีผมกันค่ะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือหลอดเตรียมไว้สำหรับการเป่าสีนั่นเอง ต่อมาคือสีที่ครูลักษณ์ใช้คือสีผสมอาหารนะคะ สีแรกคือสีเขียว green สีเขียวค่ะ สีที่สองนะคะครูลักษณ์ใช้สีแดง red สีแดงค่ะ ต่อไปสีที่3ครูลักษณ์ใช้สีเหลือง yellow สีเหลือง เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆใช้ช้อนตักสีมาหยดบนภาพที่เราเตรียมไว้ ดูสิเส้นผมแต่ละเส้นจะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย เมื่อเราหยดสีเสร็จแล้ว คุณครูก็จะใช้หลอดนะคะ เป่าลงไปบนหยดสี ผลงานของครูลักษณ์พอใจแล้วค่ะ เดี๋ยวครูลักษณ์จะเติมแต่งสีของเสื้อโดยการใช้นี่เลย ใบไม้นั่นเองครูลักษณ์จะใช้ใบไม้นะคะ จุ่มสีลงไป แล้วก็มาสลัดลงบนเสื้อของรูปภาพนะคะ เด็กๆคอยดูสิสีเสื้อของครูลักษณ์จะสวยหรือเปล่านะ เด็กๆทำด้วยนะคะ ค่ะ แล้วผลงานของครูลักษ์นะคะ เป็นรูปผู้หญิงผมยาว มีผมหลากสี แล้วก็มีเสื้อแสนสวย เด็กๆค่ะ เด็กๆหยุดอยู่บ้าน เด็กๆต้องหมั่นรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ถ้ากิจกรรมการเป่าสีของครูลักษ์วันนี้นะคะ ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการต่างๆของเด็กๆได้ทั้ง 4 ด้าน แล้วคุณครูจะรอดูผลงานของเด็กๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ